สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กบดำ มีรถสวยๆนะครับ ในกลุ่ม เซเว่นอ๊อฟโรดรถพี่ชายนะครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้เรามา meeting กันนะครับ คืนนี้กับบรรยากาศเย็นๆ ที่บ้านพี่ชายนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูนู่นเดี๋ยวก็ดูรถถ่ายดู meeting กันยังมาไม่ครบเลย ครับ คืนนี้ คืนนี้เราจะกางเต็นท์กันที่นี่นะครับ มุมกางเต็นท์เราอยู่นี่ เริ่มมาทยอยมาแล้วครับ อ่า แต่คันนี้ไม่ได้ขายนะ คันนี้ไม่ได้ขาย คันนู้นไม่ได้ขายนะครับ
แจกฟรี
นะ แจกฟรี <laughs> จะเก็บ
เอาไปซ่อม เอาไปซ่อมต่อด้วย
เอาไปซ่อมด้วยครับจะเก็บไว้ให้ลูกครับ ไม่ขายไม่ขาย แต่คันที่ขายวันนี้นะครับพอดีพี่ชายเขาทนความเรียกร้องไม่ได้นะครับ น้องๆยุให้ซื้ออะไรนะ
ฟอร์จูเนอร์
Fortuner ก็เลยจะจำเป็นจะต้องปล่อยมันนะครับ ซึ่งพี่ชายก็เสียดายมาก อันนี้เพื่อนๆเห็นเห็นแล้วนะครับ น่าจะรู้เป็นรุ่นอะไรนะ สปอร์ตครุยเซอร์นะครับ D4D สี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้เป็นปีเอาเมื่อกี้พี่กบบอกปีอะไร ลืมป่ะ
ไม่รู้
ศูนย์หนึ่งป่ะ ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์สามวะ พี่ชายกูไปไหนแล้ว
ไปซื้อของ
อ่าไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าสภาพเย็บมากเพื่อนๆ ซื้อไปใช้งานนะครับ หรือจะเอาไป แต่ว่าเหมาะใช้งานนะ ไม่ไม่น่าไปยกหรอกเสียดายรถนะครับ ก็ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ตั้งกล้องผมถ่ายดูรอบๆก่อน เดี๋ยวก็ดู ต้องบอกว่าแวบมาก เอาจริงๆแล้วพี่ชายเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะเพื่อนๆ เขาจอดซะส่วนใหญ่นะครับ มี กันชนให้ด้วย จริง ๆ แล้วนะคันนี้หลัก ๆ แล้วทีแรกก็จะมาวางคานนะครับ ตอนนั้นนะพวกผมยุให้พี่แกเขาวางคาน พี่แกเขาก็ไปจัดมาเลยนะครับ แต่ ภรรยาห้ามไว้นะครับ ไม่งั้นก็เสียรถไปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็เลยเน้นใช้งาน ก็จะมี มี กันชนนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ยางที่พี่ชายเพิ่งเปลี่ยนมาปี สองพันยี่สิบ ด้วย แม็กซีดนะครับ สามสิบเอ็ด ขอบสิบขอบสิบห้า ใช่ไหม เฮ้ยขอบสิบหกเว้ยไอ้ขอบสิบหก สองหกห้าเจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับ แล้วก็จะมีนี่ซื้อไปใช้ได้เลยอ่ะไม่ต้องไปเติมอะไร ถ้าคนชอบแบบสไตล์แบบนี้นะ นี่ครับบันไดข้าง แล้วก็มาดูข้างหน้า มีมีฟรีล็อกแล้วนะเพื่อนๆ มีฟรีล็อกแล้วนะครับ ซื้อไปก็ไปใช้เที่ยวยงเที่ยวอุทยานได้เลย กันชนหน้า กันชนหน้านะครับ แล้วก็มีวินนี่ด้วย วินเรื่องวินเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับถ้าไม่เอาวินก็ลดราคากันไปแต่ถ้าเอาวินก็ ก็ว่ากันไปครับ มีสปอตไลท์ให้วินก็ ต้องใช้คำว่าวินแทบไม่ไม่ได้ใช้เลยอะ <laughs> น้องได้ใช้ป่ะไม่ได้ใช้นะซื้อมาก็จะจะวางคานสรุปไม่ได้วางนะครับก็ จอดนะครับแล้วก็ใช้เนี่ย ขับซื้อข้าวซื้อของนิดหน่อย
แล้วก็ทะเบียนทะเบียน
ทะเบียนไม่ได้ให้นะเพื่อนๆทะเบียนไม่ได้ให้นะครับต้องบอกก่อนนะ ทะเบียนนี่พี่ชายเขาเก็บไว้นะครับเพราะเป็นเลข
มีกันแท้งด้วยป่ะเนี่ย
มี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  นี่ไง เฮ้ยมีของมันอยู่แล้วมั้งหรือว่าไง หรือว่ามีให้วะ
เหมือนจะไม่ใช่มั้งเพิ่มมั้งอืม
เหรอ เหรอ
มันน่าจะดูหนากว่าเดิม
เออ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ มาดูเครื่องมาดูเครื่อง ต้องบอกว่าคันนี้แวบ เดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะตัวนี้เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ D โฟร์ ดี สองพันห้าร้อย เครื่องก็เดิมๆ แต่พี่เขาไม่ได้ล้างนะครับขอล้างเฉพาะรอบนอกนะแต่เครื่อง แห้งๆครับดู สดๆอ่า แล้วก็ดูตามตะเข็บเนี่ยนะครับเดิมหมดนะคันนี้เห็นไหมครับ ดูหน้าดูเพจหน้านะครับเดิมหมด เห็นไหมครับ ไล่ดูเนี่ยมองทีเดียวก็รู้แล้วครับรถเดิม เดิมหมดนะครับเนี่ย เพจเปิดยังอยู่หมดนะครับ มาดูข้างในมาดูภายใน นี่มันจะมืดแล้วนะผมมาเย็นไงเรื่องเรื่องพวกพวกยังไม่มาเลย ภายในก็แวบนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์เกียร์ manual นะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ manual สภาพภายในก็แวบ แล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่ชายบอกว่า ใส่กล่องตัวนี้มาให้ออกตัวได้ปื๊ดปาดขึ้นนะครับ อ่า เพื่อนๆไม่ต้องมาทำอะไรเลยพี่ชายทำไม่เรียบร้อย เพราะว่าตัวนี้ถ้าไม่ใส่กล่องมันจะหนืดหน่อยครับสองสองพันห้านะ แวบครับ แวบ เดี๋ยวราคาให้เปิดครับให้ดูก่อน อ่า นี่ ดูประตูก็รู้ครับเพื่อนเพื่อน ป้องเลย <laughs> ตะคงตะเข็บ เนียนหมดครับ เอาจริงเลยพี่เขาไม่ค่อยได้ใช้มากครับเขาแค่แค่ซื้อข้าวซื้อของนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีนี่ให้เขาเรียกอะไรวะ ไอเนี้ย ปอ liner liner มีแม็ก
อะไร
liner ให้ครับดูนะโนบา อ่าคันนี้ ช่วงล่างก็ยังเดิมหมดนะครับ ไม่ได้ทำอะไร คันนี้คันนี้เปิดอยู่ที่ราคา อ่า ยี่สิบสี่เก้านะครับ สองแสนเก้านะครับ แต่ถ้าไม่เอาวินก็ลดได้นะครับแต่ถ้าเอาวินก็ราคานี้นะครับแต่ต้องบอกว่า บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะมันสูงไปหรือเปล่าแล้วถามผมกับสภาพนี้นะกับรถแบบเนี้ย ผมว่าไม่สูงครับถือว่า ถือได้รถดีอะเอาง่ายๆนะครับก็ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะ <laughs> ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับปีสองพันยี่สิบ
ไม่ต้องเก็บอะไรเลยพร้อมใช้
ไม่ต้องเก็บอะไรเลยอะใช้งานได้เลย เพราะว่า
เจ้าของดูแลดี
ดูแลดีครับแล้วก็ หลักๆแล้วก็จอดส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ขับถ้าส่วนขับอะขับแต่หมายความว่าไม่ได้วิ่งทางไกลครับ พอขับจากบ้านมามาที่แกเนี่ยก็ไม่เกิน สามโลสองโลประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใครสนใจเดี๋ยวผมกบดำทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ ต้องบอกว่ามาให้ไวนะต้องบอกให้ไวนะเพราะคันนี้รถดีจริงๆนะครับ ก็ถ้าไม่เอาวิน นะครับราคาก็ลดหลั่นกันไปนะครับแต่ถ้าเอาวิน จบที่ราคานี้ทุกอย่างไม่มีถอดเนี่ยเพื่อนๆเอาไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เก้านะครับ เครื่อง สองพันห้า อ่า อ่าเกียร์ manual นะครับเกียร์ four เกียร์ธรรมดานะ four wheel four wheel ใช้ได้ปกติ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องมาคุยกันถ้าชอบมาคุยกันถูกใจเดี๋ยวผมกบดำให้พี่ชายรถให้ได้นะครับ ถ้าชอบนะเดี๋ยวถ่ายรอบๆคันให้ดูอีกทีครับตอนนี้มันมันฟ้ามัน มันเริ่มมืดแล้วไงผมมาสายวันนี้ ถ่ายรอบๆให้ดูอีกทีครับ สดๆครับสดๆครับคันนี้ พี่กบปีอะไรนะพี่ ถ่ายให้ดูรอบๆครับ ของของหมดครับของของหมด
ปีอะไรปีอะไร
ปีสองพันสาม นะครับปีสองพันสาม เยี่ยมเยี่ยมมาจัดให้ไวเพื่อนๆ เอาต้องบอกบอกข้อมูลก่อนที่เดี๋ยวผมคุยไปทีแรกนะครับจริงๆคันนี้ผมเนี่ยเป็นคนยุให้พี่ชายซื้อมาแล้วจะมาวางคานนะครับ ตอนนั้นพี่ชายก็จัดมานะครับแต่ด้วยความที่ พอเห็นรถน้องๆวางคานแล้วเสียรถหมดเนี่ยอย่างเงี้ยคันนี้ มันจะเป็นสภาพนั้นครับ แฟนพี่ชายรับไม่ได้บอกมึงอย่าไปวางนะ <laughs> ก็เลยล้มล้มเลิกโปรเจกต์ครับ ล้มเลิกโปรเจกต์ก็เลยเอามาใช้งานนะครับ ใช้งานแบบนี้ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ขับซื้อข้าวซื้อของนะครับ แล้วก็ เข้าไร่เข้าสวนสไตล์อย่างเงี้ยครับ บ้านบ้านแกเนี่ย ก็ไม่ได้ทำก็ถือว่าโชคดีไปไม่งั้นป่านนี้ก็เป็นอย่างนู้นไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ ราคานี้นะครับ สนใจก็ลองโทรเข้ามาคุยดูนะครับ ก็ ถ้าถามผมอะรถมันโอเค เพราะว่าผมรู้รถอยู่นะครับ แล้วก็สภาพดี พร้อมพร้อมพร้อมใช้งาน นะฮะกบดำว่ามันพร้อมใช้งานนะครับ เพื่อนๆจะขับอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ซื้อไปก็ไปขับได้เลยก็ได้ครับ นะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรมากมาย แต่เพื่อนๆถ้าอัดถ้าอยากแบบเฮ้ย ทรงมันได้แล้วเว้ยกูขอเอาขึ้นอีกหน่อยครับจะไปใส่ทุกยกอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆมันทำได้นะครับ ขยับยางให้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้ว ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้ผมมา meeting กันนะเนี่ยที่กางเต็นท์มาดูก่อน อยู่ตรงนี้นะครับ แต่น้องๆแม่งนัดผมเนี่ยห้าโมงมันยังไม่มากันเลย นะครับ ก็ได้โอกาสก็เลยจะ พี่ชายจะ ทนแรงกดดันของน้องไม่ไหวนะครับ เอส ยู วี จัดจะจัด Fortuner ก็เลยจะเป็นต้องขายคันนี้นะครับ ก็ ถือว่าถ้าเพื่อนๆได้ไปก็ได้ได้รถดีนะ อ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวน้องๆมันมาเดี๋ยวผมจะถ่ายดูครับ วันนี้มีคลิป วันนี้มีคลิป